สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องประเพณีและวัฒนธรรมไทยนะคะ ความสำคัญของประเพณีและวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยเป็นวิถีชีวิตหรือการดำเนินชีวิตของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ซึ่งหมายรวมถึงความคิด ศิลปะ วรรณคดี ดนตรี ปรัชญา ศีลธรรมจรรยา ภาษา กฎหมาย ความเชื่อ ขนบธรรมเนียมประเพณี และสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งได้ถ่ายทอดให้กับคนรุ่นต่อมา เป็นเรื่องของการเรียนรู้จากคนกลุ่มหนึ่งไปยังคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งถ้าสิ่งใดดีก็เก็บไว้ สิ่งใดควรแก้ไขก็แก้ไขกันไปให้ดีขึ้น เพื่อจะได้ส่งเสริมให้มีลักษณะที่ดีประจำชาติต่อไป ในลักษณะนี้วัฒนธรรมจึงเป็นการแสดงออกซึ่งความเจริญงอกงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีงามของประชาชน สรุปแล้วก็คือวัฒนธรรมก็คือการดำเนินชีวิตของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ที่แสดงออกถึงความเจริญงอกงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความกลมเกลียว ความก้าวหน้า และศีลธรรมของประชาชน ทีนี้เราจะมาดูเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวนะคะ ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว คือสิ่งดีงามที่คนในครอบครัวปฏิบัติสืบทอดกันมา ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นก็จะมีความเหมือนและแตกต่างกันออกไป เช่น มีประเพณีการโกนผมไฟ การทำบุญวันเกิด การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ในครอบครัว และการเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ มีความผูกพันรักใคร่กันในครอบครัวนะ นอกจากนี้ก็ยังมีประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น วัฒนธรรมและประเพณีไทยเป็นกิจกรรมที่สืบทอดกันมายาวนาน และสังคมยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ดีควรอนุรักษ์ไว้ การเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมไทยและสังคมโลก การที่บุคคลจะเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมไทยและสังคมโลก จะต้องคำนึงถึงสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรม และมีจริยธรรม คือสิ่งที่เป็นความดีควรประพฤติปฏิบัติ เพราะจะนำความสุข ความเจริญ ความมั่นคงมาสู่ประเทศชาติ สังคมและบุคคลนะคะ หลังจากที่เราได้รู้นะคะความหมายหรือว่าความเป็นไปของประเพณีและวัฒนธรรมแล้ว นักเรียนก็ลองทำนะคะทบทวนนะคะโดยการลองทำแบบฝึกการเข้าร่วม นะคะประเพณีวัฒนธรรมในครอบครัวและก็ท้องถิ่นของตนเองในแบบฝึกที่ครูให้มาในนี้ด้วยนะคะ จากนี้ครูก็ขอให้จะขอจบนะคะในเรื่องของ ประเพณีและวัฒนธรรมไทยเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ